เมื่อคืน April Fool's Day กำลังเล่นตลกกับทุกชีวิต หลังปาร์ตี้สุดเมามันที่สามสาวโปรยเสน่ห์กันในผับ ควีน พิมพิมประภา กลับถูกพบเป็นศพปริศนาเกล เอสเธอร์ สุปรีลีลา กลับตื่นนอนขึ้นมาบนเตียงที่ไม่ควรตื่น และพะแพง ปันปันสุทัตตา กลับได้สติบนกองขยะข้างหอพักโดยไร้ความทรงจำในคืนปริศนาที่ไม่มีใครคาดคิดจากคืนแห่งความเร่าร้อน สู่เช้าวันใหม่ของคดีฆาตกรรมคำลวงจะทำให้มิตรภาพและความรักของทุกชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เปิดปมคาใจ F0.1 เรื่องราวเริ่มต้นในคืนวัน April Fool's Day คืนแห่งการโกหกเมื่อควีน เกลและพะแพงแก๊งสามสาวที่สวยและโด่งดังที่สุดในมหาวิทยาลัยรวมตัวกัน พะแพงสาวสวยสุดแซ่บตรงๆ แรงแรงเจ้าของฉายา เจ้าแม่ one night stand เกลสาวสวยลูกคุณหนูเรียบหรูดูแพงลูกสาวตระกูล ดังที่มีภาพลักษณ์เหมือนเจ้าหญิงผู้งดงาม และควีนราชินีคนสวยของกลุ่มผู้เป็นเหมือนหัวหน้ากลุ่ม หลีกลับเซ็กซี่คืนนั้นพวกเธอสามคนไปเที่ยวผับเหมือนอย่างเคยเต้นอย่างเต็มที่ สนุกกับการดื่ม และมัวเมาในเสน่ห์หนุ่มๆที่รายล้อมทุกอย่างมันควรจะเป็นเหมือนที่ผ่านมาจากค่ำคืนที่หอมหวาน โรแมนติกแต่กลับกลายเป็นเช้าแห่งปริศนาในคดีฆาตกรรม เมื่อควีนกลายเป็นศพในชุดสีแดงฉานราวกับดอกบัวสีเลือด โดยไม่มีใครรู้ว่าเธอไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร และใครที่เป็นคนทำให้เธอต้องตกอยู่ในสภาพนั้น แล้วใครฆ่าควีนและทำอย่างนั้นไปด้วยเหตุผลอะไรเกล คือคนสุดท้ายที่ได้อยู่กับควีนใช่หรือไม่ แต่กลับมีคนเห็นพะแพงทะเลาะกับควีนในคืนนั้นก่อนทุกคนจะแยกย้ายเบาะแสมากมายที่เชื่อมโยงไป สู่สองสาวใครคือเพื่อนรักใครคือคนร้ายหรือสุดท้ายแล้ว มิตรภาพที่สวยงาม จะไม่มีอยู่จริงหรือไม่รับชมตอนแรกพร้อมกันเริ่มวันศุกร์ที่วันที่ 18 สิงหาคมนี้และในทุกคืนวันศุกร์เวลา 21:15 น.ทางช่องวัน 31